พี่น้องผมจัดไป งานหยังนั่นบ้ามีบ่ฮู้ถามน้องปายดีกว่าน้องปายงานหยังจ้า
ผูกแขนกินดองค่ะ
ผูกแขนกินดองไผจ้า
น้องไปใหญ่ทุกอย่างเองค่ะ
น้องปายใหญ่ทุกอย่างเองสิผูกแขนกินดองกับผู้ใดครับอันไอ้โจว่ะ
แมนค่ะ นี่ล่ะค่ะครูบ่าวสาว
อ้าวสวยแล้ว น้องอามไปใส่ซอยสิ้นบ่ครับผม บ่าวศักดิ์ ซอยหยังสั่น
ใช่เนื้อครับ
ซอยเนื้อบ่เป็นสิ้นเป็นเนื้อ
กินหมา
อิหยังไอ้ลวกบ่นั่น
นะครับ
ไอ้หมูคือเนื้อนั่น
เนื้อ
อ๋อเนื้ออยู่แม่นบ่ อ๋อหัวใจมันเหรอ เอาให้แม่รัดจัดแจงให้ อ่ะ เบิ่งงานทีมงานเฮามี ซอยซีนงานดองพี่น้องผมคู่เกี่ยว สอนแล้วมาเลยจากสาขามน้ำบ่ต้อง สอนเนี่ยเบิ่งที่จากคนสวยๆงามๆพุ่นเอ้ยเจ้าก็มาคือปอบหยิบแท้
แผนกใส่ได้นะ
แผนกใส่ ต้มอุ้ยสอนเนี่ยจะเอาจริงปานนี้บ่ เอาพี่น้องผมสุดมันแน่นอนบ้ามีผ้าจอกอติดเกินว่าคำเกินว่ามืดกันว่าเห็น น้องแน่นโนเฮา หากแตกเฮาจะบ่ยอมพี่น้อง เพิ่นสิบอกว่าอาจสิบ่มีมื้อนั้น
ยังมีการอย่างรีบได้เห็นอยู่ติ
น้องปอยเป็นจังไดน้องปอยเมื่อวานนี่เซ็กซี่โอ้ย FC เราหลายหลายบวยบ้ามีลงคนมาเม่นกระจายเลย มีตาแดงมีทีมงานของเฮา อาเจราชนีแม่งานใหญ่ใต้ห่มบักม่วงหวานอีหยังนี่ ตับงัวคือตับหยัง
ตับงัวครับ
อันนี้ก็ตับบ่หัวใจมันเด้นี่
หัวใจ
เจ้าสิจุ แก้วไอ้เพียสุกบ่ล่ะ
สุกครับ
ต้มต้องต้มเด้อ
นั่นแหละต้มไว้
บ่ครับ เนี่ยแดงกินแล้วบ่นี่
กินแล้ว
อุ้ยตอนผู้ใดเผ็ดซอยบ่ บู๊ยายแดงแก้วยายแดงบ่เฮ็ดนี่คือเด็ดแท้นี่เป็นตาเด็ดแท้มึงกันนะลองเบิ่งดู คือบ่ตัวนี้ใส่ เอา กินได้อีก มา ผมจับ
มึงเย็นตายยังหุ่นเดียวมาเลย ว่ายน้องไอ้น้องมาแล้วแม่ ลูกบ้านน่ะ ไปจวดรถคู่หว่า
เจ้าของงานแต่ง ลงมือซอยซีนเองความ จัดแจง เอาเลยน้ำจั่วแพงไปเรื่อยๆ
จะเจอท่านวะ ไปรถคู่หว่าไป
ฟังทางพี่ก็ซอยซีนซอยซีนงานดองนี่แหละเขาว่าพี่น้องซอยซีนงานดอง น้องกลางห้อง
ไฟน่ะ แต่มันบ่ไปใหม่เส้นหน้าเขามันงานอยู่
งานดองงานนี่เครื่องในมีเด้แต่บ่อื่นอาจจะมีแต่เสียนแต่นี่ตับเติมมีเบิดเนาะเจเนาะ
แม่นตับไตใส่พวกมีเบิด เอาไทยคัก
อืม
แต่ว่า
สวยมากนี่แดงไหม
ง่าย
คือมันยิ่งเขาบ่กินขมบ่
อันเปรี้ยวว่าเต้นมาเพื่อน
อ๋อวงนี้ ว่าเราตั้งไปทางร่างถูกต้องแล้วนุ่มโจ้ย สวยพี่น้องผม สวยงาม สวยงามพี่น้องผมเอาคู่เขียวหาแนวกินเฮา จวด ผ่านทื่อมาแล้วบ่ผ่านทื่อมาแล้วบ่อาตอม ลุงเหลาซื้อเข้าไปนะมีมักกะโรนีกับบะหมี่อ่ะ
ผมกินไปแล้วกล่องนึง
แล้วกินเลยซื้อไปให้แต่ไม่ตอนนี้งอนยายอยู่เลยไม่เข้าไป
งอนอะไร
ต้องงอนกันเฉยๆ คุณยายพูดไม่รู้เรื่อง เราน้อยใจ เอาจะอะไรเจรชนี สวยงามพี่น้องตามทองเรืองเดี๋ยวโจกเข่าจักค่ำมากินแสบๆก้อนพี่น้อง จุเป็นจุ เดี๋ยวอุ้ยกวางฝากนี่ตัวนี้เด็ดเด้นี่ นี่ เนี่ยเนื้อกวางฝากเอื้อนบ้าเอ็ดว่า ไปเสือก็มี
ปะมีนะ
เสือเด้นี่
โอเคเห็นนั่น นี่เขา
จัดไปอยากอะไรเฮ็ดกินเลยครับเฮ็ดกินมันอิ่มท้องเจ้าของอาต้อมอยากกินอะไรกินลวกกินสุกใช่ไหมก็ลวกกิน ทำเองได้ไหมหรือต้องรอ รอก็ไม่ได้กินง่ายนะกว่าเขาจะเสร็จ อ่ะจวดพี่น้อง เปิดฝาหม้อให้ลุงเหลา อาตอมอาตอมเปิดฝาหม้อให้ลุงเหลา โอ้ยเสือด้วยนั่นโอ้เขาซอยเสือ โอ้โหพี่น้องผมเต็มหม้ออ้าเนี่ยพี่น้องผมอ่ะจวดทางนี้ทางนี้เด้คือกันโอ้เดี๋ยวซอยเนี่ยมาจัดการ ไปเฮา เสือย่างมาคู่เกียว จัดไปเลยเอาจวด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 พี่น้องผม จุสะก้อนเฮาพี่น้องนี่ยังนี่ คันแท้
เย้แสดงว่าบ่ลืมกัน
ตับเขาคือซอยหน่อยซอยบาง แก้วบ่อยากคนปันใดตัวนี้ ผมลำลำ ผมลำลำจวด ยายอยู่กับตัวก็ได้ละบ่คุณย่านดอก
มีแนวบอก
หยดลงไปพี่น้อง
คนอะไร มองได้มันแบบ
เด็ดเด็ดเด็ดบ่าวสับ
มองไปสักเนี่ย
เด้ แม่นบ่ไรเมียกับเมียคือเก่าหนาว
มันคืออยู่หันตัว
ซอยสินเฮียนงาม กินไปเรื่อยๆ
โอ้ยเอาไปไปรถ
<laughs>
ถอดล่างเลย
ฮะเนยบ่ถอดบ่แถมดอกมันกัน
น้องเปรี้ยวหลังจากแห้งเมื่อคืนน้องเปรี้ยวเฮ็ดอีหยังแน่ครับมื้อนี้เอาเว้าตรงๆ
โอ้ยน้องเบียร์ก็จับมีดถือมีดย่างไปย่าง
น้องเปียวบ่นอน
ย่างไปย่างมาแม่นบ่ปล่อย
เขาสิมันค่ะได้เวียกอยู่
น้ำก็บ่อาบ
เดี๋ยวให้ลุงเกียวย่างก่อน ร้านหลักบ่าวมี หากผู้เดียวที่สุดในโลกเลยคนนี้
เอาบ้ามีบ้าหาเพลงบ่
หาก เขาจะเบิ่งทุกแผนกเนาะครับเนาะแผนกนี่เฮ็ดหยังครับนี่
เป็นบานบักกะต้น
ฝ่ายหมกต้น แผนกล่างนี่แล่นไปแล่นมา อันนี้ล่างกาอีสานบ้านใกล้หนุ่ยกลับตีห้า ลูกได้บ้านมีละเงิดเงิดอันมุเจ้านี่ก็มาคว้าแจงคว้าแปบคักเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องผม ไปลูกร่วมด้วยช่วยกัน
เมียยามใดบัดเมื่อคืน
ออกเมียหน้าบ่เช้า
ตับพี่น้องผม
ก็สิออกเมียคือกันล่ะก็หั่นอันนี้เลย
เอาทางคุณคือเศร้าซอยบัดคือนั่งเบิ่งอยู่ซื่อบัด พี่เต็มหมอน พี่เดเต็มหมอน
นี่
ครับ
แจกหยังมันบ่มีหมูอันนี้มันเชื่อมบูเชื่อมบูก็ได้ อันนี้เชื่อมบูก็เสียแจกก็ได้
อาจารย์นี่แหละ
โอ้ยยังว่าเปิดแล้วยังว่า
อาจารย์ศักดิ์
เดี๋ยวจำยันหนวดย้ำยันหนวดว่า
เลี้ยวเบิ่งบาดมักมา อุ่นไปเบิ่งมัก
ช่วยต้อนใหญ่แถวว่ามวน
ไปเบิ่งมักแล้วไป
โอ้นี่แหละยังยิ้ม
บ่
จ้อยจ้อยหน่อยแล้วนี่เต็มปาก
บ่ครับ
ไปใส่ได้
มักหาอย่างยังเป็นเจ้าแซ่บ
บ่
ผู้ใดเปิดบูปิดบูให้แน่
ไป
จำบ่ได้มันจำตัวนี้แล้วนะ
ประธานห้าง ลวกเขาน้ำลวกไปใส่ย่างบู๊ย
มันจะแซ่บคักแบบนี้นะ
คู่เกี๊ยวมักย่างดีเลย สุกประมาณจะ 50% ก็พอแล้ว
อันซ่อน
บอกไปอาบน้ำเนี่ย
บอกหมอเนาะ
จะบอกไปอาบน้ำนะ
บอกไปอาบน้ำแน่
เลขาไปอาบน้ำอย่างเดียว ก็ประมาณนี้แล้ว จนจะพาความเก้าเลยเด้อดิ
ขวบเข้าแล้วขวบเข้าแล้ว
ความเก้าแล้ว
พ่อยครับ พ่อยครับพี่น้อง
อาบนี่ก็ได้กับครูบา อาบเฮียนนี่ก็ได้
จ้าเอาเคียงมาให้
คนเจ้ายังเจ้าบางม่วงบ่
ไม่แก้วเตี้ยนจูครับ
อืม อืมอืมอืม
งานกันนะฝากไว้แค่นั้น
มีฟักข้างหลัง
นี่ ยังมี ก็นี่ดิ
ตอนบักปีเสือเลยบ่ ผู้เกี่ยว เสือล้วนๆเนาะนี่เนาะ
ย่างแม่นบ่นี่
ครับ
เผา
บ่จะยำได้บ่อะไรเงี้ยอย่าง
ที่ได้
ยังเสือแต่ว่าง่วงหน่อยก็ได้เอิกน้อยๆหนึ่ง เปิดเพลงว่าได้ไปสิเปิดเพลงฟ้าวนี่ก่อน ซอยจะคำเนี่ยครับบ้าม่วน ครับตั้ง
ซอยหมดเลยบ่ยัง
โอ้ยจงไว้ซะเกิน ห้าเขาเจ้ามาหลาย
เสือนี่ เสือ
เบิดก็แฮงดีแฮงบ่ได้มาบายอีก
แม่นแล้วครับ
เห็นบ่ล่ะ เทศสิเป็นไว้ นำ
ซอยใส่ถุงไว้โลด
ห้าเขาเจ้ามาหลายซั่นดิ มาห้าน่ะจังเฮ็ดก็ได้
ไปแห้งไม่ใส่อยู่ตัวบาม่วนเฮือนกันแล้วก็ออกมาเห็นบ่
ไปว่าจ้า เดี๋ยวจะ แล้วแต่สภาพดิ
ครับ
บอกให้ซอยก็ซอย
ผมแช่
หันตัว นั่นลูกพี่ มันไปว่าหยังดีเฮ็ดแล้วก็แล้วซั่นติ
แม่น
นี่จากหน้าบ่ได้คือกันล่ะกับข่อยน่ะ
อืม
ข่อยนอนอยู่หน้านี่ข่อย เฮียนข่อยอยู่หั่นเนาะ
เสือหอมหอม เสือหอมหอม
เย้แม่นี่ <laughs> เดี๋ยวมาหน้าบุด มันเต้าแตกเถอะบ้าน
ไปอาบน้ำเนาะมันว่าใช่
นี่
แม่นอยู่มันพออาบแล้วปานนี้
มันบวชแล้ว
ไม่ใช่อะให้ไปอาบน้ำ
เรียกตัวดังผู้อื่นเนี่ย
อ้าว
แหงลมๆสิแหงลมๆก็เหรอ
ยังบุนี่พี่น้องจุไปเลย
ว่าแต่ว่าเพิ่น ฝากไว้เดี๋ยว ฝากไว้เดี๋ยวว่าแยกเลย
ค่อยแบบหวานเลยของมันค่อยแบบละลายในปาก ว้าวว้าว
ย่อมาหน้าไปย่อมา บ่จ้าน้ำมือ
เทไปรถเลียดีกว่าขาด เดี๋ยวกับปันกันไปกินหมดตัว มันขาดแย่งกินมามันกี่ขาดไปหา มันบ่เจ๊
ใครบ้างเรียนเปียว
อืม
ไม่แย่งว่าเสือกว่านอนเลย
ไอ้มองยิงหัวคือพ่อยแท้ เฮ้ยมองได้ของมัน สั่งไว้แล้วว่าแม่นบ่
ไม่ง่ายหรอก
6 โล 8 โลเฮ็ดน่ะ
เขาไปส่ง ยาย
เออว่าเป็นหยังสั่งเขาแล้วเขาโหเวลามาอยู่
เขาส่งปลาติว
EP นี้เอาไว้ถ้ามีก้อนพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน EP หน้ากับอย่างของคู่เจียว คู่เจียวจัดให้แม่นวลกินข้าวแล้วบ่แม่นวล กินข้าวแล้วบ่จ้า
จ้ากินแล้วจ้า
หากินเด้อ เออ อยากกินหยังกินแต่ก่อนให้อิ่ม การงานมันจังเดิน จวด